ความคืบหน้าการจับกุมตัวนายอภิรักษ์กระจายศรีอายุ ยี่สิบหก ปี อดีตพนักงานบริษัทย่านบางเลนนะครับ ผู้ต้องหาในคดีแทงพนักงานสาวบัสโฮสเตสที่ถูกจับกุมที่งานศพญาติในอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ อยู่ในระหว่างการควบคุมตัวเข้ากรุงเทพมหานคร ทางนี้นะครับจากการตรวจสอบผู้ต้องหาให้การรับสารภาพครับว่าตระเวนเช่าห้องพักตามที่ต่างๆ เพื่อหาโอกาสก่อเหตุลักทรัพย์โดยก่อนเกิดเหตุนะครับก็ได้ไปเช่าห้องพักรายวันราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ แปดร้อย เมตร จากนั้นในช่วงเช้าครับก็ได้ตระเวนไปตามห้องพักต่างๆ โดยเข้าไปห้องพักของคนงานต่างด้าว แต่คนงานต่างด้าวนั้นส่งเสียงร้อง จึงเดินไปที่หอพักของผู้ตาย โดยทำทีมาหาเพื่อนที่ชั้นสอง จากนั้นก็ตระเวนบิดลูกบิดประตูไปเรื่อยๆครับ จนพบว่าห้องของผู้ตายนั้นไม่ได้ล็อก โอ้โห อันตรายมากเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
จึงไปเปิดประตูเข้าไปพบผู้ตายนุ่งกระโจมอกแล้วก็รีดผ้าอยู่ แล้วก็หยิบอาวุธมีดขึ้นมาป้องกันตัว แต่ก็ใช้มีดทำมีดตกเนี่ยนะฮะ
แต่มีดทำมีดตกไป
เหยื่อเนี่ยทำมีดตกไป ผู้ต้องหาจึงฉวยโอกาสหยิบมีดเนี่ยนะฮะขึ้นมาแทงจนเสียชีวิตครับ ก่อนที่จะขโมยสร้อยทองคำหนักมูลค่า หนึ่ง บาทนั้นไปขายที่ร้านทอง ย่านตลาดสี่มุมเมืองรังสิตปทุมธานีครับอย่างไรก็ตามนะครับจากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหานั้นเคยถูกจับในคดีชิงทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และมีหมายจับคดีอนาจารด้วยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ และก็ดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกเคหสถาน ชิงทรัพย์ และฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อไปครับ